โอ้ยเฮียเฮีย
ครับ
เฮียครับ
เฮียครับผมอยากเป็นพนักงานพิซซ่าครับเฮีย
เฮียครับ จะเป็นใช่ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมครับผมมาจอด
เออ
อ้าว
รถเฉย
โอ้โห
เอ้าโอ้โห
นี่แย่เลย
ดีแม็กโคตรสวยอะเฮีย
เหมือนเหมือนอีซูซูดีแม็กเลยครับเฮีย
สุดยอดสวยวะล่ะ
อันนี้อันนี้ปีไหนครับเนี่ย
ปีหกเจ็ด
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยหกเจ็ดเลยเหรอไหนผมยืมข้ามหน่อยดิ
ปีปีล่าสุดเลย
ดอกเล่น
เฮ้ยฮัลโหลครับเฮียทำไมเฮียหล่ออย่างนี้ครับเฮีย
ธรรมดาครับผม
หน้าหน้าหน้าคมแถมแถมหล่อด้วยครับ
หน้าหน้าหน้าคมมากเลยครับเฮีย
เฮ้ย พูดพูดตามไหม
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
แอบอ้างนะพรุ่งนี้เชิญออกรายการหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> เอ้าทำไมล่ะไอ้สัตว์ ด่าคิดฆ่าตัวตาย อุ้ยท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยมันท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยไม้ครบนะ airdrop อ่ะ เหรอ
ลุงครับ
มีขาดปะ ที่เช็คชื่อมันอยู่ตรงไหนบ้างวะ มีกระดาษอะไรบ้างอ่ะ
เอ่อ กระหล่ำพิซซ่าก็มีครับลุงกระหล่ำพิซซ่า
อยู่ตรงไหนของพิซซ่าวะ
อยู่ตรงที่เบิกรถเลยครับมันจะมีขึ้นอยู่ ลุงเดวิลตีไม้ติดแล้วนะครับทีเดียว
ฮะ
ทีเดียววันนี้ทีเดียวครับติดเลย
ทีเดียว
ของเก่าไม่นับของเก่ามาตีไปสิบแต่วันเนี้ยทีเดียวติดเลยเมื่อกี้
อ๋อก็คือสิบเอ็ดที
ใช่ใช่
สิบเอ็ดที สิบเอ็ดทีเนี่ยนะไอ้เหี้ย
วันนี้เราได้สองชิ้นครับ
เอาแล้วก็เหลืออีกเนี่ยตีได้อีกเนี่ยใช่ไหมล่ะเนี่ย
เอามาตีมีดต่อครับลุง
ใครตี
ไอโอปี้ครับเนี่ย
อ๋อป๊อปปี้ อ๋อพวกนี้มีบูแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่มีบูนะครับ ไปทั้งหมดสิบห้าทีครับลุง
ผู้จัดการพิซซ่ามาตอนไหนครับผม
ตอนนี้อาวุธเรากี่ชิ้นแล้วพี่จิ๋วพี่
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้ตีไอ้เหี้ยมีคนมารอเข้าพิซซ่ามึงเต็มเลยเนี่ยไอ้สัตว์
ถึงสิบยัง
โอ้โห
โอเคลุงไม่เหม่อมา
ตัดปะภาพไอ้เหี้ยอ้อนกับไอ้เหี้ยมาโคได้สัตว์ การันตี เออถ้าตีแบบนี้ชื่นใจหน่อยไอ้เหี้ย
ใจมากเลยครับผมบอกตรง
เวอร์นะทีเดียวอ่ะไอ้เหี้ยทีเดียวได้ยอมอ่ะ
เวอร์ ไม่มึงเวอร์กว่าไอ้ตีมึงเวอร์กว่าไอ้สัตว์มึงสี่ที
เวอร์จัด
อย่ามาพูดว่าคนอื่นเวอร์ ของมันรวมสิบเอ็ดทีนะ
ทีเดียวมันเวอร์กว่าสี่ทีไง
ไม่ของมันสิบเอ็ดที เมื่อวานนี้สิบวันนี้อีกทีนึง ของมึงมันสี่ทีไอ้เหี้ย
ต่อไปโอปี้
ของกูอะยี่สิบแปดถือว่าโอเคอยู่ ได้มีดด้วยได้ไม้
<laughs>
เออไอ้เหี้ยกอติสนี่หายแล้วนะไอ้กอติสเนี่ย เนี่ยกูดูชื่อมันเนี่ย
ตัว
เนี่ยไอ้กอติสเนี่ย
มันมาไม่เหรอวะ
มันชอบอยู่ตอนลุงไม่อยู่เว้ยไอเนี่ย
ไอ้จิ๋ว
ไอ้เหี้ยนี้น่าโดน
พอลุงมาชอบหาย
น่าโดนเขกกระบาลเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาไอ้เหี้ยนั้นเข้าแทนเลยนะเนี่ยไอ้สัตว์
ตอนมันอยู่ยันเช้ามันอยู่แบบเจ็ดโมงนะลุง
ไม่แต่ตอนกูมามันก็ต้องมาอยู่ด้วยดิ
มันอยู่กับมันเจ็ดโมงนะ
มันก็ต้องอยู่ด้วยตอนกูอยู่อ่ะ กูบอกไปแล้วนะว่ามันกำลังโดนเลงอยู่นะไอ้เหี้ยกอติสเนี่ย
เออ ตามมันนี่ล่ะ ใครว่าง
เนี่ยเดี๋ยวรอดู airdrop เนี่ยอีกอีกหกนาทีเนี่ย กูให้แค่สามครั้งพอนับเลยนะ airdrop เนี่ยโดนปรับเงินด้วยแล้วก็โดนนับด้วยสามครั้งไม่มาคือเตะหัว แม่งมีระบบอย่างนี้เช็คชื่อโคตรง่าย
มันออนมาอย่างนั้นอะลุงเช็คกันหน่อยดิ
เนี่ยเหลือเหลือเหลือไอ้กอติกคนเดียวตอนแรกมันมีมันขาดสองใช่ปะเนี่ยมีคนเข้ามาอีกคนหนึ่งละ ครบแล้วเนี่ย มีอยู่สิบเจ็ดคนตอนเนี้ยขาดคนเดียว แล้วไอ้นั่นมันเข้ามายังอ่ะยังเหรอ
ลงเข้าแล้วครับลุงเข้าแล้ว
ยู เอฟ ซี กับวันอันไหนมันที่สุดครับ ระดับโลกกับระดับภูมิภาค
เฮ้ยวันก็ระดับโลกแล้วนะ วันก็ระดับโลกแล้วนะเว้ย วันก็ระดับโลกแล้วนะ วันอ่ะฝรั่งยังดูเลยผมเห็นพวกซัมมิตวันจียังดูวันเลย วันไประดับโลกแล้วน้องเอ้ย แต่เงินแต่เงินยังไม่ได้เท่า เท่าไอ้นี่ เพราะนะเขาทำมานานแล้ววันเพิ่งเพิ่งทำแล้วกำลังก้าวไปข้างหน้าเดี๋ยวก็เงินเพิ่มเยอะ
ลุงผมแนะนำเว็บตูนเรื่องนาโนแมนชีนลุงโหดมันสุดอะลุง
ดูแล้ว Nano Machine อ่ะโคตรมันดูแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกเหมือนกัน มันมีร้อยยี่สิบตอนตอนเนี้ยโคตรหนุกไอ้ที่มันชื่อโรมันอ่ะ พระเอกมันชื่อโรมันอ่ะโหดโหดสัตว์
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดี โรมันเพียสไม่ใช่มันชื่อโรมัน มีร้อยยี่สิบตอน ไม่ได้รีเบิร์กดาวไบลิสหลุดไหมน่าจะหลุดนะไบลิสอะก็ได้ปกติป่ะ เชื่อกูไปเอายาก่อน ไอ้ดอก
วันแตกบ้างไม่แตกบ้าง แต่ โอ แอล เอฟ แตกแน่นอนครับลุง ห้าร้อยห้าสิบห้า
แมงเรือศาสตร์อะไอ้เหี้ยเออ ไม่อันนั้นมันเป็น เอ็ม เอ็ม เอ นี่ เอ็ม เอ็ม เอ มันเฮี้ยมันมันมัน มันโหดอยู่แล้วนี่เฮี้ยมันคือ ทุกชนิดซ้ำได้เฮี้ยอะไรได้มัน แตกต่างกันอยู่แล้วไอ้เฮี้ย เอ็ม เอ็ม เอ นะเว้ย เออ โอ อาร์ เอฟ ไอสัตว์มีด้วยเหรอไอสัตว์ อ๋อไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ คนละแตก
ลุงกระเป๋าอะไรครับ
เอ่อนี่ไงไปเลย กระเป๋าสองสี่ห้า thank you เชี่ยคนโดเนทมันก็กวนตีนนะไอสัตว์
นี่เรื่องจะแจ้งบูปินไอ ไอนี่ติดละไอตีติดละแต่ว่ามันไม่มีอาวุธเล่น airdrop
มึงก็ช่วยน้องมันให้มันมีเสสัตว์
ผมผมให้เดียวเร็วตีวอลหมดตู้อะลุงเมื่อกี้
ใช่เหรอเออมันก็ใช้มือเปล่าวิ่งไล่ชุบเพื่อนแล้วกัน
ขาดอะไรเอาที่ผมก่อนเลย
ไม่มีมีหมัดแบบช่วยตัดให้พี่อ้อนกับพวกอาวุธฟ้าได้นะพี่
เออ
ขาดอะไรอ่ะไอตีอ่ะ
ผมให้แบบเก็บ ใช้เยอะพี่ปื๊ดอาวุธ tier สองอะพี่ เงินแดงแม่งสองหมื่นห้า
โอ้ยเงินไปก่อนเลยซิ่งก่อน
กับมีดนะ
<laughs>
เออเทียร์สองใช้เงินแดงเยอะจัด
แค่อาวุธ tier สองการันตีอะ ใช่
สองหมื่นห้าในตู้มีอยู่พันหนึ่งมั้ง
เอาไว้ก่อนเลย
ไปก่อนนะพรุ่งนี้แล้วกันตี
ไอ้ดรอปจะมาแล้วนะ
มันเอา ที่ออกแก๊งมาไว้ที่ดูแก๊งได้ไหมเนี่ยกะให้ออกนี้เลย
คืออะไรวะ
ถ้าสมมติว่ามีเงินในกองกลางแล้วเดินผิดไปทำไงเนี่ย
ก็ซวยไงสัตว์รออะไรอ่ะ
สวยอะพี่
เรามาแล้ว ถ้าขาวมันมาน้อยมึงเอาขาวก่อนเลยนะไอสัตว์ ไอ้เหี้ยขาวอย่างเลื้อนอ่ะ
จริงครับลุงอันนี้จริงเลย
มังงะ Solo Leveling สนุกมากครับ พระเอกโคตรโหดเทพแห่งเงา
อืม โซโล่มันจริง
พี่เข้าห้องน้ำแป๊บนะ
จะเป็นท่าสองมืออยู่เนี่ย
ไหนลองตีดิ
พี่ลองตีดิพี่ลองตีตีลมดิ
ขออนุญาตนะครับ
อ้าว
อ้าว
ไหนลองตีหัวกูดิ
ปรับคืนกันพี่
ตีหัวดิ
คิดถึงจังเลยช่วย
ตีตี
ไป
ตีตีตี
ด้วย
ตีใหม่ตีใหม่
อ้า
อ้าวไอสัตว์
กี้ก็เหน่งเหน่งหัวแล้วนะลุงเมื่อกี้ แต่มันต้องนัวๆครับต้องนัวๆอาจจะครับนัวๆเวลาเป็นไม้ซ้อนนะครับลุงไอออนบอกว่าถ้าเป็นไม้ซ้อนอะขี้ร้อยตลอดเลยครับ
มันต้อง ไม่มันต้องเป็นท่าเหวี่ยงวะ อืมอืม
แบบไม้เทรดอะไอออนบอกมา แต่มันไปไหนอะ ครับพี่
ไอติมตีบัวอะไรติด
ไปนะ
โอ้พี่นิวไม่มาเล่นอ่ะ
เข้าแก๊งมา
เดี๋ยวเอาขาวนะเดี๋ยวเอาขาวก่อนนะ ขาวมันชอบเลือนใช่ปะ
เอาขาวก่อนปิดขาวก่อน
เออปิดขาวก่อนปิดขาวก่อนขาวแม่งเลือนจัด
ขาวชอบซ้อนครับลุง
เอาไปนอกวงด้วยเอามันออกไปนอกวงด้วย
เอาครบสิบแปดป่ะตอนนี้ อยู่อยู่นิ่งๆกันแป๊บเดี๋ยวขอสิบ
ไม่ขาดไอ้เหี้ยก๊อตติสขาดไอ้ก๊อตติส
เขาบอกมึง
อยู่ก็ติดอยู่นี่ครับลุงก็ติดอยู่นี่ครับ
มึงลั่น
แล้วครบสิบแปด
อยู่อยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งนะ
กลุ่มห้าดิเนี่ยมึงกลุ่มห้าดิ
แปดครบครับครบ
ไม่ได้มามูหรอก
ได้แล้วเพื่อนได้แล้วเพื่อนทีเดียววันเนี้ย
เอ้ย
เออ
มึง
เรากี่แท่ง
กูมึงฟังกูนะไอ้เหี้ยมึงอย่าให้มันอุ้มเพื่อนไปฟรีนะเว้ยถ้ามันอุ้มปุ๊บมึงวิ่งไล่แทงตามเลยมึงวิ่งตีมันแล้วก็ดึงศพอ่ะสมมติใช่ป่ะถ้าเออมึงดึงศพอ่ะมึงดึงศพเลย ดึงศพเพื่อนให้ไวเหี้ยอย่าให้มันเอาเพื่อนเราไป มึงหยุดเล่นกับไอ้เหี้ยนั้นก่อน สมมติถ้าไอ้เนี่ย ช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนสำคัญ
มึงไม่ต้องไปเยอะนะเดี๋ยวมึงเอาไอ้เดวิลกับไอ้ออนไปก็ได้เก็บสองคนเนี้ยน่าจะยากเราไปทั้งแก๊งเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยพวกนั้นมันเข้าหลังอีก
มันเข้าแน่พี่
ไม่ใช่หมายถึงไอ้เรียวพาดอะ
ใช่มันเข้าแน่พี่
มันจะ วิ่งมาใส่
ตีกี่ทีติดตี
บัตรนางฟ้ามันกี่วันวะเจ็ดวันเหรอโอเค
เออไปไปไปเดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปเรื่อย
เราเดินเนี่ยเราเดินเราเดินไปไหมเนี่ยเราเดินเดินไปหาขาวก่อน
เดี๋ยวไปหามัน
เขาถ่ายคลิป TikTok
เออเขาถ่ายเขาถ่ายเท่เลยอะเดินเดิน
กูว่าไม่ใช่คลิป TikTok แล้วเขาจะล่อกูได้แหละสัตว์
โอ้ไม่ใช่แล้ววะ
เดลต้าน้อง
ไม่อันนั้นเขาหัวกันหรือเปล่าครับหน้า
แทงมาดิแทงมาดิ
มันถ่ายรูปเลยวะ
เอามันออกไปเอาออกไปเอามันออกไปเอามันออกไป
เอาดำเลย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  ช่วยเพื่อนด้วย
ช่วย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 หน่อยช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้เดี๋ยวช่วยได้ช่วยได้
เลยสัตว์
โอ้ยเหี้ยมึงใหญ่เหี้ยดิไม่เอาจะตามไปก่อนแล้วไม่เกี่ยว
เอาผมไม่
เหี้ยพี่โอ๊คจะตามแล้วมาดูเฉย
วิวเล่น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 
ผมชุบผมชุบพี่เก่งผมชุบพี่เก่ง
ใจได้อ๋อสวยสวยสวยตายตายขอบูด้วยขอบูด้วยขอบูด้วย ตาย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 
ตาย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 
อุ้มให้อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
เพื่อนแยกไปเล่นไกลจัดเลย
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมา
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยฝั่งนู้นสองคน
เดี๋ยวเพิ่งเอาข่าวนะเดี๋ยวเพิ่งเอาข่าว
ดีดีเจ็บแล้ว
สามสามนะเกิร์สามสามนะ
ตาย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 
มาดิมาดิมาดิสามสามมาดิ
เฮ้ยเจนปล่อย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 ผมกับลุงเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลยเล่น
ไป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 
เล่นให้ให้
ก็ได้ก็ได้
ให้เพื่อนเล่นให้เพื่อนเล่นให้เพื่อนเล่นแบบมีดเขาแรง
แทงดิ
บูทดิบูทดิบูทดิบูทเพื่อนดิ
โอ้
แทงไปแทงไปแทงมา
สามคนเล่น
เล่นไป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 
ลาแล้วน้อง
สวย
ตายตายตาย
เฮ้ยมึงเอาสาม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 ไปเล่นไปเล่นไก่นี่ดิ
เอา
เอาสองคนไปเล่นไก่ตีเออไม่ไม่ต้องลุมไม่ต้องลุมไม่ต้องลุมเขาเอาไปสองคนพออาหารแล้วก็สามคนไอ้นิวเร็วมึงจัดตี้จัดตี้ไปเจอกับพวกไอ้เซิร์กดิ
ออน
ไปแล้ว
อ๋อโอเคปล่อยปล่อยมาเล่นไปปล่อยมาเล่นไป
รีวิวไปลองยังลองงานยังโอเค
ไอ้เหี้ยเซิร์ก
โอ้ย
โอ้เดียวเดียวเอาหมดเลย
ไอ้เหี้ยเดียวเดียวมันเอาให้หมดว่ะไอ้เซิร์ก
ความสำเร็จ ในที่สุดมันก็ปลดล็อกอาถรรพ์
ข่าวไม่อยากเลือนถ้าเหี้ยเซิร์กไม่บอกเนี่ยแย่นะเนี่ยกูบอกเลยเหี้ยอยากเลือนอ่ะ
เหมือนรอบที่แล้วไงรอบที่แล้วก็
โอ้ สีฟ้าตึงเกิน
เลือนจัดสีขาวอยากเลือนจัดสองรอบแล้วนะไอ้เซิร์กถ้ามึงไม่มานี่คือมันทำเรื่อยๆนะกูบอกให้ ถ้ามึงไม่มาเนี่ย
รอบที่แล้วไอ้เซิร์ฟก็ทำตัวดีเลย
อะไรอะไรผมไม่ทำเอออะไรผมไม่ทำเออ
มึงตัวอุ้มวิ่งออกเลยมึงอุ้มมึงอุ้มอยู่ตรงปากวิ่งออกไปอยู่
คุยกับพี่ตีต้องคุยแบบนี้ครับพี่ผมไม่ได้ทำครับพี่โอ้โห
มึงก็ทำ
ไม่ได้ทำครับพี่พี่แม็กพี่ตี
ได้เหี้ยบอมมาอย่างเนี่ยไอ้เหี้ยบอมมาอย่างเนี่ย
มาแล้ว
บอมมันเดี๋ยวมันนึงนะ
ไม่พี่ปากฉลามมันบั๊กแบบบั๊กบ้าตอน
เลย เปิดแล้ว
อะไรนะ
มันอีโมยับเลยพี่มันปิดตัวชุบแบบยับเลยปากฉลามอ่ะ
พี่ไม่อีโมเลยพี่
ไม่ฟาร์มมะเขือเทศละ
ลำแต่มันเป็นสองทีไม่ไม่อีโมสองที
ต้องฟาร์มในเมืองก่อน
อีโมตายอ่ะยับเลย
แล้วพี่ปื้มเป็นไงบ้างครับพี่
แบบเพียงสองอีโมตายอ่ะไอ้เหี้ย
ตอนนี้อีโมบักเลยอีโมไม่น่าบักละอีโมน่าปกติทุกอาวุธเลยตอนนี้
สองสี่เก้าเก้าแดงไปเลขของเมืองแต่ก็คืออันเนี้ยแม็กคองเมือง
สองศูนย์สองสี่
เออสองศูนย์สองสี่อ่ะแม็กไปเล่อ่ะขอโทษครับพี่เดี๋ยวครับพี่
ไปแล้ววับกลับ
เดี๋ยวผ่านกลายเป็นเลี้ยวปูดอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยรียุปูดเลยอะข่าวมันซุ่มไอ้เหี้ยเดี๋ยวคอยดูตอนมันมา
ไม่แต่มันก็ติด carry เหมือนกันนะไม่จิ๋วไอ้แค่นั่นอ่ะผมปล่อยศพให้มันรอชุบใช่ป่ะแล้วผมจะเอาเอาศพไปทิ้งอ่ะ แม่งก็ไม่ชุบสักที
ใคร
แล้วพี่แล้วพี่เอาศพไปทิ้งก่อนนั่นน่ะ
ใคร ใครติด carry
คือผมว่าผมอุ้มมันออกไปคนหนึ่งใช่ป่ะแล้วมันตามผมมาคนนึงผมก็เลยปล่อยศพเพื่อเพื่อให้มันชุบแล้วผมจะเอาศพมันอ่ะศพเพื่อนมันอ่ะไปทิ้งนอกวงแล้วก็รอดักแทงตอนเข้าวงแทน
อ่า อ่า
แม่งก็ไม่ยอมชุบอยู่นั่นแหละตีผมอยู่นั่นแหละ
อ๋อเพื่อไอเรียวผ่านอะนะ
มันตีผมจนแบบมันจะเอาผมไม่ตายก่อนแล้วค่อยชุบอ่ะ
<laughs>
ก็แบบมึงไม่ผมอุตส่าห์ปล่อยศพให้แล้วนะให้มันชุบก็ไม่ชุบ
มันมันค่าร้อยเปล่า
เฮ้ยมันนักฆ่าจัดเลย
ไม่แต่ว่าไม้มันขี้นะกูบอกให้กูเข้าไปกูยังโดนทีเดียวตายเลย
แต่เมื่อกี้แม่เบคีเพื่อนเราไปสองอะจังหวะแบบลุมแทง
เออ ใช่อาวุธไม่เกี่ยวเลยอ่ะไม่เกี่ยวกับบูหรือไม่บูเลยอันเนี้ยไอ้เหี้ย
ลุงโดนไอ้มีดเทสองอีโมอะแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลุง
ใช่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 ธรรมดาธรรมดา ตอนนี้เขาเดี๋ยวเขาแก้ไอ้เหี้ยแต่นี้กูออกไม่ได้ไอ้สัตว์
แต่ผมว่ามันมันไม่ได้ดีตรงที่หนึ่งอ่ะมัน มันปล่อยคลิกขวากันแบบเกลื่อนเลย <laughs> พอมันเจอฉลามอ่ะ
ให้ใครมารับอู่ลุงไก่หน่อยดิไอ้เหี้ยกูรถติดอยู่ข้างบนออกไม่ได้
เดี๋ยวพี่เอาของไปขึ้นให้ได้ก่อนนะให้ตีก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตีต่อนะ
แต่ยังไม่เหมือนเคย เท่านี้มันแก๊งอะไรวะ
ครับลุง
สีเทาอ่ะ
เซเว่นซินหรือเปล่า
อ๋อ เธอเห็นเจ้าคงไม่เคยจำแต่เธอ ยัง มารับอู่ลุงไก่คนหนึ่งหน่อย แต่เกี่ยว พาพาว เรื่องแม่ไม่สั่งสอนขายยาปะกูขายให้ได้นะตอนนี้ตำรวจมันไล่รถกูไม่ทันอ่ะ มียาปะ
ครับลุงยาหมดเกลี้ยงเลยครับ